ค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเมืองการตัดข้าวโพดนี่ค่ะเพิ่นตัดข้าวโพดให้
ต้องบอกท้ายปุ๊บปุ๊บไปโหลด
ไปให้งัวให้ควายกินตอนแลงเนาะพี่น้องนี่นี่ เมืองข้าวโพดสูงกว่าคนพู้นพี่น้อง คนเกือบแต่เยงเอาพี่พี่น้องนี่พระเอกของงานเฮา นี่พี่น้องข้าวโพดที่ตัดปลายออก เห็นบ่พี่น้องนี่ งามบ่ข้าวโพดเราต้นหนึ่งบางต้นก็มีสองฝัก บางต้นก็มีฝักหนึ่งเนาะพี่น้องข้าวโพดเรา งามบ่พี่น้อง พี่
ยังละพอ
นี่
ลงมาว่าอยู่ดีเนี่ย
นี่นี่พี่น้อง
อะไรเงี้ย
นี่ข้าวโพดที่ตัดแล้ว
ไปสวัสดีก็จะเจ้าละ
เขาก็ตัดกองกองไว้กองแล้วแล้วป่านนี้เขาก็มาห่อห่อเอาไปให้งัว ให้งัวเฮาเนาะพี่น้อง ซับซับเอาพี่น้อง
กดซากดซาไป ค่อยบ่อยมันก็ขวางอยู่สิมันก็บอกขวาง
เอาทางเนี้ย
ไปพ่อปิดข้าวเดียว
นี่พี่น้อง พี่ข้าวโพดข้าวโพดที่ตัดแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่มีพระเอกงานของเฮามาซอยสองโตคุณพี่น้อง นี่ผู้ส้มสวนผู้มาส้มสวนพี่น้องงามบ่พี่น้อง นี่นี่ข้าวโพด
โอ้ยเพื่อนเพิ่นไล่สด
ข้าวโพดเฮา ก็สิตัดตัดแล้วเฮาก็ต้องมาอันนี้ห่อให้งัวให้ควายพี่
โทรนาเขาไม่พอ
ฮะ
ข้าวโพดเพิ่นบ่ทันตัดก็มีพี่น้อง
ยังกว่า
เอาไว้ให้งัวให้ควาย
นาเขาโทรศัพท์เนี่ย
ฮะ
นี่
เรื่องไหนฟังมาเจ็ด
ฟักโพดโพ
เจ็ดแปดเก้าเลย
นี่
ฟักงามอีหลีปีหน้าเอานี่ละลงปีหน้าก็ได้
นี่ข้าวโพด
เออ
ฟักมันใหญ่อะนะมันใหญ่กว่ากันหลายแห้งอีหลี อ้อ
นี่ละเฮ็ดการระยะซ้ำนี่
นี่ก็ตัดว่ะ
ป้องมันนั่น
ของหนูมันที่แห้งอีหลีพอเบง
นี่นี่ ให้เมืองเนาะพี่น้องบ่เว้าหลายเจ็บคอพี่น้องเอ้ย หิวน้ำตอนนี้แค่นี้ละพี่น้องขอจบการไลฟ์แค่นี้เนาะพี่น้อง